สวัสดีค่ะสำหรับทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับใหม่แล้วนะคะ ในช่อง Makeup by Mai with Love นะคะ วันนี้นะคะใหม่ก็มีลุคแบบว่าเป็นใสๆสายฝอแบบนี้มาฝากกันเลยนะคะ เป็นลุค weekend look ที่แต่งง่ายๆนะคะ เพราะว่าใหม่เห็นช่วงนี้สาวๆออกไปข้างนอกเยอะมาก ใหม่ก็เลยมีลุคนี้มาฝากกันค่ะ เพราะเป็นลุคที่สามารถปังได้ทุกๆวันเลยนะคะ แล้วก็สามารถติดทนนานระหว่างวัน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่แนะนำก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใหม่ใช้แล้วมันดีจริงๆนะคะ แล้วก็ติดทน glow มีความเป็น natural look แบบใสๆธรรมชาตินะคะ สวยปังแน่นอนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ สาวๆคนไหนที่มีข้อข้องใจนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือว่าอยากให้แนะนำอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ใหม่ดีเข้ามาตอบนะคะสำหรับวันนี้ก็เชิญชมกันได้เลยค่ะ สำหรับ Weekend Look นะคะ ใหม่ก็อยากได้แบบบางเบาเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ไม่หนาเกินไปนะคะ ถึงว่าเราจะมีสิวก็ตามนะคะ ใหม่ก็จะใช้ของ L'Oreal ตัวนี้เลยนะคะ ซึ่งเป็น เอ่อ Foundation นะคะ ตัวนี้เป็น เอ่อ รองพื้นที่แบบบางมาก แล้วใหม่ชอบใช้แบบว่า Weekend หรือว่าไปทำงานนะคะ ใหม่ก็ใช้ตัวนี้ตลอดเลยนะคะ แปรงนะคะเกลี่ย คือแปรงค่ะ มันจะดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะแบบ เข้าไปได้รูขุมขนนะคะ พวก เอ่อ ริ้วรอยต่างๆค่ะ มันก็จะไปปกปิดได้ง่ายกว่าที่เราใช้นิ้วนะคะ ใหม่ก็ใช้ เอ่อ คอนซีลเลอร์ของนานะคะ รุ่นนี้นะคะ สีที่ใหม่ใช้เป็นสีมะกะแรงนะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็นสีที่ใหม่โปรด แล้วก็ชอบมาก ยี่ห้อนี้คือแบบมันปกปิดจริงๆค่ะ มันปกปิดดีจริงๆนะคะ ใหม่ก็จะใช้แต่พวก เอ่อ รอยคล้ำใต้ดวงตาแบบนี้นะคะ แบบนี้ แล้วก็จมูกนะคะ แล้วก็ริมปากตรงนี้มันจะเป็นแบบ แล้วใหม่ก็จะแตะลงมาแบบนี้ อันนี้เป็นแบบไฮไลท์ที่กลายเป็นไฮไลท์ไปด้วยในตัวนะคะ ใหม่ก็ใช้แปรงนะคะ ปัดเกลี่ย เกลี่ย ใช้แปรงมันดีตรงที่ว่ามันสามารถ ปกปิดได้ดีกว่า ใหม่ก็ใช้เป็น Liquid Blush นะคะ ของ เอิ่ม นานะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสีโปรดของใหม่นะคะ เป็นสี Luster มันเป็นเนื้อ Liquid นะคะ วิธีการใช้มันจะเขย่าก่อน มือมาขยี้แบบนี้นะคะ ขยี้ก่อน แล้วเราก็เอามาแตะ แตะแบบนี้ ที่พวงแก้มของเรานะคะ คือใหม่ชอบมาก แล้วไหมก็จะใช้ที่เหลือเนี่ยแตะจมูกแบบนี้ ไฮไลท์จมูกแทน นี่นะคะ แม็กนะคะ ตัวนี้นะคะ สีที่ไหมเลือกใช้นะคะ เป็นมีเดียมนะคะ ตัวนี้นะคะ เขาเป็นเหมือนแป้ง แป้งแบบนี้นะคะ ไหมก็จะเอามา ทาตรงที่คิ้วก่อนเลย เพราะว่าไหมจะเขียนคิ้วนะคะ ไหมอยากให้ คือไหมเป็นคนที่ไม่มีขนคิ้วนะคะ ไหมก็เลยใช้แป้งนะคะ แตะตรงนี้ให้ให้ส่วนบริเวณนี้มันแห้ง แล้วเวลาเราเขียนคิ้วอะมันจะติด ง่ายค่ะ มันจะติดทน นะคะแต่ว่าไหมยังจะไม่ทาแก้มก่อนนะคะ พวกหน้านี่ไหมยังไม่ทา ไหมทา เอาแป้งมาทาขนคิ้วก่อน โอเค ให้ขนคิ้วมันแห้ง จากนั้นไหมก็จะเขียนคิ้วนะคะ ของ เอ่อนิกนะคะ รุ่นนี้นะคะ มันตัวนี้คือมันเป็น มันติดทนนานนะคะ มันจะเป็นเหมือนเนื้อสี มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือไหมจะใช้อันนี้นะคะในการทาเอ่อเขียนกรอบคิ้วก่อนนะคะ จากนั้นไหมถึงใช้ ตัวเอ่อ เนื้อเป็นฝุ่นทับอีกที เพราะว่ามันทำให้คิ้วเราติดทนง่ายนะคะ ติดนานนะคะ เพราะว่าไหมเป็นคนที่มีขนคิ้วนะคะ เพราะฉะนั้นไหมก็ต้องใช้วิธีการเทคนิคในการเขียนคิ้วให้มันอยู่ทนนานระหว่างวันนะคะ คือเป็นคนที่แบบไม่มีขนคิ้วเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง พยายาม วาดให้มันแบบ create คิ้วเราเองให้มันแบบ ขนก็ไม่มี หลังจากนั้นเราได้เสร็จแล้วไหมก็จะใช้เป็นของ Wet and Wild นะคะ รุ่นนี้เป็นเนื้อเป็นสีที่เขาอะคือไหมชอบรุ่นนี้ตรงที่ว่าเขามีสองสีให้ไหมเลือกค่ะ คือมีสีดำสีเข้มหน่อยกับสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วเราสามารถใช้สีดำนะคะ ในการเขียนหางคิ้วนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลใช้หัวคิ้วนะคะ มันก็จะดูเป็นธรรมชาติในการเขียนคิ้ว แล้วมันก็จะดูไม่เป็นปริงนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเทคนิคง่ายๆเลยนะคะ มันจะได้คิ้วประมาณแบบนี้ เพราะเป็นคนแบบ ไม่มีขนคิ้วเลยอะแล้วก็เขียนยากมาก เห็นแล้วก็ใช้แปรงอีกอันนึงที่มันหัวทู่ๆหน่อยนะคะ ใช้สีน้ำตาลอ่อนนะคะ แล้วก็แตะหัวคิ้วนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วไหมก็จะใช้คอนซีลเลอร์ตัวเดิมนะคะของนานะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนอันนี้ไหมไม่ได้แต้มตรงที่เป็น รอยสิวนะคะ มันก็เอามาแต้มต่อ ที่เป็นรอยสิว แตะไปทับอีกทีหนึ่ง วิธีการที่แบบว่าให้เราแบบว่า กบสิวได้ดีค่ะ ไหมแนะนำให้ทุกคนแบบว่า ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ทิ้งไว้ก่อนสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอานิ้วมือนะคะ มาแตะลง พอยแบบว่าพอยจุดที่เราแบบว่าต้องการจะปกปิด มันก็จะ คือจะไม่แนะนำให้แบบว่า แตะไปเลย คือรอให้มันแห้งก่อนนะคะ แล้วก็ ค่อยตบ ทับอีกทีหนึ่ง แตะเข้าไป เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ไหมก็จะใช้แป้งเหมือนเดิมนะคะ ตัวกลับมาที่แป้งของ แม็ก นะคะ ตัวนี้นะคะ โดยการทาหน้าเลยค่ะ แต่ว่าไหมจะทาแค่ตรง ใต้ ดวงตานะคะ คือไหมชอบยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่า มันไม่หนาจนเกินไป แล้วมันแบบให้มีความโกลว์ระหว่างวัน อืมเราแต่งเสร็จเราก็ยังมีความโกลว์นะคะ คือมันไม่ดูมันไม่หนาเกินไปเห็นไหม มันไม่หนาเลย ของ บลูเบอร์รี่นะคะ บลูเบอร์รี่สีที่ไหมใช้เป็น Rosewood นะคะ number เก้านะคะ หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็น palette นี้นะคะ เปิดมาหน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้ อย่างนี้ไปเลยนะคะ ทาทับตาไปเลย ไม่ต้องลงพื้นอะไรนะคะ ไม่ต้องลงสีอะไรทั้งนั้น สีมันจะเป็นแบบ คือ มันบอกว่าเป็นสีโรสวูดนะคะ ใช้แปรงเป็นแปรงหัวเล็กแบบนี้นะคะ แบบนี้ เขียนตาด้านล่างเลยนะคะ ของ ทาร์ นะคะ ตัวนี้นะคะ สีที่ใหม่ใช้ออกเป็นสีทองทอง มันสามารถเอาไว้สำหรับ เอ่อ ทาที่เป็นพอยต์ตาของเรานะคะ กลางนะคะ เปลือกตา วิธีการให้แตะแล้วก็ ตบลงมา ไม่ใช่แบบนี้นะคะ นิกตัวนี้เลยนะคะ เป็นสีไอที่เป็นสีขาวนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ใหม่ก็ใช้เป็นดินสออายไลเนอร์ตัวนี้นะคะ ของ Intuit นะคะ ในการเขียนตาด้านล่างนะคะ กับตาด้านบน อายไลเนอร์ของ Intuit ตัวเดิมนะคะ เป็น waterproof ตัวนี้นะคะ แล้ววิธีการนะคะ ใหม่ก็จะใช้ กรีดจากหางตาก่อนนะคะ ตัว ของ Fit Me นะคะ รุ่นนี้นะคะ Fit Me สี สามสองสอง นะคะ ในการมา contour หน้านะคะ ใช้แปรงแบบนี้นะคะ ในการเกลี่ย เกลี่ย contour นะคะ เนี่ยค่ะ ใต้แก้มเรา แบบนี้นะคะ ให้มัน จริงๆก็เหมือนกับ คือกราม นะคะ กรามแบบนี้ มันจะได้เป็นธรรมชาติ เห็นไหม วิธีการจมูกก็ให้เราแบบ ใช้แปรงเนี่ยกดแบบนี้ แล้วเรลงมา แบบ contour หน้าไปแล้วนะคะ จากนั้นนะคะไหมก็ใช้เป็นแป้งของ แม็ก นะคะ ตัวนี้ตัวเดิมนะคะ แล้วก็ไหมใช้วิธีการเซตนะคะ โดยไหมจะไม่แบบ ไม่ไม่ไม่เซตเยอะนะคะ แบบไม่หนามาก คือแบบ เซตนิดเดียวค่ะ ตัวแบบว่า ให้มันอยู่เฉยๆ แบบตบๆๆๆนิดหน่อยนิดหน่อย ไหมก็จะดัดขนตาค่ะ แล้วก็ปัดมาสคาร่า นะคะ อืม คือใหม่เป็นคนที่ตาเล็ก เพราะฉะนั้นใหม่ก็ต้องเขียนอายไลเนอร์ให้มันแบบมันใหญ่ๆหน่อย เพราะว่าเราไม่ใช่เป็นคนที่แบบตาโตอะไรเงี้ย เราจะเขียนเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สวยนะคะ ซึ่งเอ่อ มาสคาร่าที่ใหม่ใช้วันนี้เป็นของ Shiseido รุ่นนี้เลยนะคะ เห็นไหมเอ่ย รุ่นนี้นะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ไม่งั้นมันจะเป็นก้อน คือเราจะไม่ต้องจำเป็นต้องปัดแบบ ครั้งเดียวให้มัน อย่างเงี้ยค่ะ พยายามให้มันอยู่เข้าไปในเส้นเราแล้วก็ปัดขึ้น หรือเรามองลงจากข้างล่างก็ได้ค่ะ โอเคนะคะ เมื่อเราปัดมาสคาร่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะใหม่ก็ใช้ Wet and Wild ตัวนี้นะคะ เป็น Brush On นะคะ แต่ว่าสีเขาออกจะเป็นสีออกเป็น เห็นไหม เป็นออกแบบทองทอง อันนี้ใหม่จะใช้ปัดแบบว่าทูเหมือนเป็นไฮไลท์ไปในตัวเลยอะค่ะ มันก็จะเป็นทองทองเห็นไหม เนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนใช้เป็นไฮไลท์แทนนะคะ จมูก ไหมอยากให้มันปังหน่อย ไหมก็ใช้ ขนตาของซาซ่านะคะ เป็น ทรี ดี ตัวนี้นะคะ ไหมก็จะเอามาติดนะคะ ติดขนตานะคะ ก็ติดง่ายๆมากค่ะ ขนตาไหมก็จะใช้แหนบในการติดนะคะ แล้วก็ใช้ ทากาวให้มันฉ่ำๆนะคะ แต่กาวเนี่ยค่ะ ไหมแนะนำเป็นของ คอสลุก นะคะ เพราะว่าใช้ดีนะคะ แล้วก็ติดง่ายมากค่ะ แล้วก็เป่าให้แห้งแบบนี้นะคะ มัน มันไม่ฟุ้งเกินไป ไหมไม่ชอบติดอะไรที่มันฟุ้ง เราก็ติดอย่างนี้นะคะ ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือถ้าเราแบบอยากเก็บรายละเอียดเราก็ใช้อายไลเนอร์นะคะ เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็เก็บไปเลยได้นะคะ ตอนสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือลิปสติกนะคะ ซึ่งลิปสติกที่ไหมใช้วันนี้นะคะ ไหมใช้ของนานะคะ สีนี้นะคะ เป็นสี Slow Light ค่ะ เป็นสีโปรดของไหมเลยนะคะ คือสีเขาแบบว่า เลิศมาก คือไม่รู้จะพูดยังไงค่ะ มันเลิศจริงๆ คือมันเลิศแบบ รู้ไหมว่าไหมต้องไปแย่งชิงสีนี้จากที่อื่นมาขนาดไหนนะคะ สีเขาจะแบบ คือสวยมาก <laughs> สีเขาแบบสวยจริงๆค่ะ แล้วก็คือมันแบบไม่ตกร่องนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มันแบบว่าเราทานข้าวนะคะ ไม่เป็นคราบ แล้วก็ติดทนนานระหว่างวัน นี่คือเป็นสิ่งที่สำคัญ และสีเขาสวยจริงๆนะคะ เดี๋ยวมันจะทาให้ดูกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วมันไหมก็จะใช้มือนะคะ เกลี่ยให้มันอะ ให้ปากมันกว้างขึ้น ดูแบบว่าไม่ให้มันเห็นขอบปากให้มันชัดเท่าไหร่ ไม่อยากให้มันเห็นขอบปาก เพราะว่ามันจะดูเป็นแบบ จงใจค่ะ มันจะไม่ดูเป็นแบบว่า weekend look อะค่ะ เราก็จะได้ปากสายฝอแบบนี้ ก็ใช้ของ เอ่อ นาตัวนี้นะคะ เป็น มันเย็นมากจริง เพราะว่าเย็นจริงๆค่ะ นาเนี่ย ใหม่ก็ใช้สีนี้นะคะ สีเข้มๆเนี่ย เอ้ยไม่ใช่สีขาวเนี่ย มันเป็นพาเลตสองสีนะคะ ใหม่ก็แตะไปนิดนึง แบบไฮไลท์หน่อย นะ แล้วใหม่ก็ใช้สีขาวเนี่ย ตบตรงที่ปากอย่างนี้นะคะ เป็นลุคแบบ weekend look แบบนี้นะคะ ใสๆได้เลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับสาวๆทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะสาวคนไหนที่ข้องใจนะคะ หรือว่าอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าอยากจะ ติดตามผลงานของไหมย้อนหลังนะคะ ก็สามารถไปดูคลิปต่างๆย้อนหลังได้นะคะ หรือว่าอยากจะให้ไหมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวไหมจะเข้ามาตอบนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ วันนี้นะคะก็ ดูแลตัวเองด้วยนะคะสำหรับโควิด สิบเก้า ก็อยากให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็กลับมาแต่งหน้าสนุกๆกับไหมอย่างนี้นะคะ จะได้เป็นผู้หญิงที่สวยดูดีตลอดกาลเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามคนใหม่ได้ที่ subscribe ด้านล่างด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้มันขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ